ครับก็ CS Loxinfo เป็นบริษัทที่ให้บริการทางด้าน Internet นะครับครบวงจรก็คือนอกจากจะเชื่อมต่อ Internet ให้กับลูกค้าธุรกิจแล้วเนี่ยก็ยังทำตั้งแต่ออกแบบติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆ รวมจนถึงบริการห้องคอมพิวเตอร์ที่เราเรียกว่า Internet Data Center นะครับ เป็นห้องคอมพิวเตอร์ที่มีระบบไฟที่เสถียรภาพต้องสูงนะฮะตัวระบบที่เป็น Backup ยู พี เอส นะฮะมี ยู พี เอส ที่ใช้งานจริง แล้วก็มี ยู พี เอส สำรองนะฮะระบบ Air ซึ่งจะเป็นเขาเรียก Precision Air Air ที่ใช้งานอยู่เกิดปัญหาขึ้นมาระบบ Air สำรองก็ใช้งานขึ้นมาแทนที่นะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของระบบ Monitoring เฝ้าตรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรื่องของ Business Continuity คือกรณีฉุกเฉิน เราก็จะมีสำนักงานสำรองที่ต่อกับห้องคอมพิวเตอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็ต่อกับระบบ Internet ได้ทั่วโลกนะครับ สามารถเข้ามาใช้ได้ตลอด ยี่สิบ สี่ชั่วโมง
We were together, we're walking down the street.